คนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ลองมาอัปเดตเรื่องราวของเขาประจำวันนี้ ยังมีความคิดถึงเราบ้างไหม หรือว่าเขาตัดใจแล้วก็ move on ไปแล้ว ขอสามใบแรกนะคะ แปดเหรียญ ช่วงนี้โฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ ถ้าเป็นวัยเรียนก็โฟกัสในเรื่องของการเรียนนะ มันก็จะเป็นรูทีนประจำวันของเขาสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆซ้ำๆวนเวียน จนบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขามันดูนิ่งจนน่าเบื่อนะคะ ใบต่อมาช่วงนี้เริ่มมีความเหงาแล้วนะ เริ่มเหงานะ แล้วก็บางครั้งก็มีความรู้สึกอารมณ์อ่อนไหว อารมณ์สับสนนะคะ หมอณชารู้สึกว่า ในเรื่องของการงานการเงินเขาไปได้ดีทีเดียวนะคะ บางคนอ่ะได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับตำแหน่งนะคะ แล้วก็ได้รับการเงินก้อนโตเลยทีเดียว บางคนช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงซื้อหลักทรัพย์ ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนเขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะ แล้วมันก็เอาไปต่อยอดในเรื่องของการงานการหาเงิน แต่ว่าเรื่องหัวใจดูเหงาเหงาดูวังเวงยังไงไม่รู้นะคะ ขอขยายไพ่ใบนี้สิ โอ้ เหงา คิดถึง คิดถึงคนเก่า คิดถึงความรักที่จบลงไปแล้ว ยังไม่สามารถที่จะ move on จากความผิดหวังในอดีตได้ เขายังคิดถึงคุณนะ แล้วก็ถ้าเขาทำผิดนะคะ มีความรู้สึก รู้สึกผิดนะคะ รู้สึก เอ่อ เสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป ยังลืมความเจ็บ เจ็บปวดไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตของเขามันไปได้ดีแหละ แล้วมันก็มีคนเข้ามาคุย มีคนคุย มีตัวเลือก มีเข้ามามากกว่าหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกมีความสุขกับสิ่งนั้น และเขาก็รู้สึกว่าคนเหล่านั้นน่ะยังไม่ตอบโจทย์เขาเลยนะคะ ยังจมอยู่กับอดีต แล้วก็บางครั้งเขาก็มีการเข้ามาส่องดูคุณ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะอาจจะยังไม่จบจริง ยังเห็นโอกาส ยังเห็นหนทางนะคะ ที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อสิว่า ในเมื่อเขายังคิดถึงเราอ่ะ เขาจะมีการติดต่อกลับมาใช่หรือไม่สามถ้วย ความสัมพันธ์คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด ยังมีโอกาสได้กลับมาคุยกันนะ บางทีเขาอาจจะรอจังหวะดีๆ เทศกาลดีๆ ช่วงข่าวดีนะ เฉลิมฉลองอะไรเงี้ย ทักมาอวยพร ทักมายินดีนะ คืออย่างน้อยเบื้องต้นหมอณชาเห็นว่ามันจะกลับมาเริ่มต้นกันในรูปแบบเพื่อนก่อนนะ อ่ะ สองไม้เท้าแน่นอนนะคะ กลับมาในรูปแบบเพื่อนนะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่เขาอยากจะมีไว้ ยังอยากที่จะมีไว้นะ บางคนอยากมีเราไว้เป็นตัวเลือกไว้เป็นทางเลือก หรือบางคนเขาก็แบบอารมณ์แบบสองจิตสองใจอะนะ ระหว่างจะกลับมาคบกับคุณเป็นแฟนไหม หรือว่าจะเดินหน้าไปเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง แต่ทีนี้ด้วยความที่ราชาดาบนะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดใจรักใครยาก และถ้ารักใครแล้วก็รักจริง รักแบบมั่นคง มันก็เลยเกิดสภาวะนี้ขึ้นมาไงนะคะ พอวันหนึ่งจบกับเราไปแล้ว แต่ยังตัดเยื่อใยไม่ขาด เพราะว่าเขา move on ยาก และเขาก็จะไปเปิดใจให้คนใหม่ก็เปิดยากอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มองว่าเดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อกลับมา แต่ว่าเบื้องต้นก็อย่างที่บอกว่ากลับมาในรูปแบบเพื่อนก่อน ระยะเวลาในการกลับมาพูดคุยกันนะคะ หมอเห็นนะ ภายใน สาม สัปดาห์นี้จะมีการ take action นะคะ สูงสุดไม่เกิน สอง เดือน ทีนี้กลับมาพูดคุยกันในเบื้องต้นนะก็ให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในรูปแบบเพื่อนก่อนนะ อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะอยากกลับมาในรูปแบบแฟน ยังคงมีระยะห่างนะคะ ยังคงมีสเปซ ถ้าความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สอง เดือนขึ้นไปอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาในรูปแบบความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ